ให้พี่ พี่ไปคอยกัน
มอนลงก็ได้ ป้าหนูน้อยสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้า สบายดีป้าลุง
เห็นยังลูกหล่ะ
พี่น้อง
งัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย หลังจากแม่กับพ่อมาแต่วนนำงาน
มาแต่วนนำงาน มาถามลูก เพิ่นว่าบ่ทันได้กินข้าว ลูกสองคน
บ่แม่น อีกอย่างก็เมาแต่เล่นนะพี่น้อง หมู่หลาย
เมาแต่เล่น แล้วก็หมู่หลาย แล้วก็ลืมกินข้าว บาดนี้พ่อแม่ก็วน บาดนี้มาถาม กินข้าวแล้วบ่ลูก เดี๋ยวว่าชุมเพิ่นกินนะ แล้วพัดยัง ก็เลยก่อยข้าวปุ้นมาให้ พากันงัดสองไอ้น้องเพิ่นนี่ สงสัยหิว
ข้อยเป็นบ่ฮู้ว่าเหมือนจะเป็นไข้เดี๋ยวนี้ หายามากินเลย
ส่วนใหญ่มันก็ยัง
แก้ปวด
แก้ปวดใช่ไหม
เอาเฮ้ย กลัวมึงเมื่อ หาสดเองอีก
พอสดให้แล้วบ่ทันใจ โอ้ย
มืด โอ้โห งัดแข่งกัน บ่นอนเว้นบ่คนหู
ปิดหน้าไหม ปิดหน้าไหม เวลายังมาพี่น้อย เวลานั่งว่านะลูก พี่ยังมาพี่จัง
ระวังขาส่งเห็นปิได้เลย
เวลาไปนั่งว่านะลูก อยากพี่น้อยนะพี่ลูกมา
ป้า หิวข้าวหิวน้ำ สามี
พี่ยังพี่ เวลาไปนั่งว่านะเจ้า ยังมานั่งว่า
บังกันบัดนี้
เบิ่งมาพี่
ข้อยอยากกินน้ำ
เอาน่ะ เอาน่ะ แม่ลูกหล่ะ เออ เบิ่งการ์ตูนไปนำได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย
ข้อยสิกินลูกชิ้น
ร้อยได้ยินอยู่เสียงไหม
ป้าผมยาวเลย
ป้าผมยาวร้องเพลงอยู่เนาะกู เต้นอีก ไปบ่ ไปเบิ่ง พากินจังไปเบิ่ง
กินจังไปเบิ่ง ยับมา
หนูน้อยน่ะ ชุดงามใส่เดียว บ่อยากใส่ ต้องได้ย่องเอาผู้ใดจังสิใส่ เกิบคู่สีขาวหมอน่ะจักไว้ใส่เดียวนี่
ข้อยสิกินตีนก่อน
กรรมการน้อยหิวข้าวปุ้น
เสียงไผ
เสียงป้าผมยาว
โอ้ย ไป
ฮะ
นี่กินมันก่อน
แซ่บบ่ร้อย มือ <laughs> เอื้อยหัว เอื้อยหัวควันข่อย
ไอ้ว่าอะไรครับพุ่น
<laughs>
กินไหม กินตีนไก่กันนะ
อย่าเพิ่งเด้อ
เมียนค้าส่งในเด้อคนหู
ตอนบ่ายแขกกับเบาบางลงแน่เลยพี่น้อง
ตอนรอบ
ตอนรอบ
9 โมง 10 โมง
9 โมง 10 โมงหาเที่ยง
ข่อยจนเป็นวินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเลย แจ็คสีไปได้ดี
บ่จัก บ่จักให้อัน ของลงทาน แบบน้ำพวกอิหยังมาแล้วพี่น้องน้ำนมมาแล้ว จักสิเบิ่งแขกเอ้า ลบหน้าลบหลัง
ชุลมุนวุ่นวัวกันเลยพี่น้องเลย ว้าว
โว้ยก็ได้เสียงแขกแต่ปะ
ตกใจ
<laughs>
ฟังเสียงคนร้องไปน้ำไปน้ำ เอาเขาดนตรี ดนตรีมาเข้ากันเลยพี่น้อง เอา
เบิดเลยร้อยยาแล้ว ฮะ
ใช้น้ำใช่ไหม ถ้าอิ่มแล้วก็ย่า
ของความลายนะพี่น้องเอ้ย ไผเมืองก็ได้ติดไม้ติดมือติดมือเมื่อนำได้พี่น้องเอ้ย
ทุกผู้ทุกคน
<laughs> สุขทุกคน
ที่มาในงาน ในของที่ไม่ที่มือมือนำ
แม่น คนหนึ่งหลายๆรอบก็มี
พี่น้องเอ้ยเป็นลมแล้ว
ยังพูนได้ยังไม่กับบ้านเฮ็ดมาจากอนิจาบ่
เฮ้ยเฮ้ยเขียนชื่อเฮาในเด้อใบซาวนะ
แล้วสาย
เฮาเอาขึ้นไว้ในอันกองบุญอีพ่อนะ หึไปยังน่ะ
ยาแล้วลูก พากันถอยแล้ว
ถอยเลย งัดเจ้า
งัดอยู่ ลูกสาวกินมาเบิดพี่น้องเอ้ย
ข่อย แบบเพิ่นเฮ็ดเพื่อหลายคนนะพี่น้องมันบ่เผ็ดเฮาน่ะสิได้ไปใส่หมักพริกอีกหน่อยหนึ่งจั่งสิกิน
ใส่พริกเสริมบ่
ห่วยๆแม่นว่า
ไม่ได้คอยนะกินยืดเอื้อ
<laughs> เก่งอะลิข้าวก็บ่กิน
ยังงัด
มักข้าวปุ้นนะ
ว่าแฮะ อืม มากเลยเหรอ เก่งนะลูก โอ้ยลูกสาวหล่าเขาเก่งเลยเหรอ กินเองก็เป็น
ต่อจากหนูน้อยกินข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็ ขึ้นไปในห้องผัด นมอิหยังเลยเต็มตึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยคนลงมา ก็เลยคนลงมาให้ซุมเพิ่นแพ็คใส่ถังอีกไว้ให้คนมาโมบุญ จนเต็มถัง เต็มถังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย 3-4 ถังแล้วมื้อนี้นะถังตัวนี้นะ บักใหญ่ๆนึง
เอาดีโดมาใส่โซ่
หมดเฮ็ดดีๆห้ำ
เอาอันนี้ใส่อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องซี
ยังเมื่อส่งให้อันหลานน้อย
มอดอ่ะ
มาน้อยอ่ะ
สบายดีป่ะลุง
เอาบักอึ่งมาเด้อ
เขาเปลี่ยนแล้ว
อาบน้ำให้มัน
เปลี่ยนแล้ว
อันเมื่อมันสิมาเบิดสอง มาถามมึงแม่มันดู เนี่ยจะมาทำนี่
พ่อเลยแม่ พอน้ำโขกเข้าอยู่ใส่ กู เขาจองน้ำโขกแม่นขวดหนึ่ง
อยากน้ำโขก
บ่ได้เขาหมักแต่น้ำโขกนะ
นางว่า
เค็งอยู่นะเว้ย เอาสิเอาแก๊สก่อนเมื่อมันใส่ยัง ว่าแก๊สแข็งอยู่วะ เจาะตัวนี้แหละฮะเอา
อย่าเอานมใส่นมนะครับเด้อ
เอาใส่ซับกัน
สามีแปลว่า
เอาได้มัดนึง สบายดีป่ะลุง
มันเป็นยังไง หัว ตั้งหลังลง มาหาเอา
แกไม่เคยดังว่าเฮ้ย
ส่งแต่เคียม
อันนี้ก็ดังว่าคือกันเนาะ เออดีโดตัวลุ่มนะ ตัวนี้ดังว่า
ยางมาใส่วะ
ตกใจว่าถ้าว่าโทรศัพท์เขาเสีย พี่ไทยได้อีพ่อ งมมาโทรศัพท์โลเลย
เพิ่นเอาไปว่า
ลืม เอาเลยเอาหาย
ใครอยากได้ก็เอาให้พี่น้องเอ้ย
ใจว่าจะ เพื่อนไม่ได้อีพ่อ
ห่อมากินห่อมากินอยู่กัน แพ็คสลับสี
หนึ่งก่อนเป็นคนแสนดี
โอ้ย ถุงเสื้อขาดเด้อ ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ลังตัวหนึ่งไปใช้